เรารับรู้ถึงพลังวิญญาณและออร่าที่ออกมาได้ ชุบ เฮ้ นี่นี่มันคือ เวลาหยุดงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ เวลามันเดินช้าลงจนแทบไม่รู้สึกถึงกระแสเวลาเลย ยิ้มพระเอกยิ้ม เออในสายตาของอาจารย์ลั่วแล้วทุกคนคงหยุดอยู่กับที่เลยสินะ นี่ก็เช่นกัน ทั่วใคร อะบอกกันนะ เฮ้นั่นนั่นมันเป็นไปได้ยังไงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมจู่ๆฉันเองก็โดนซัดออกมา บูกุ้ยยอมรับความพ่ายแพ้ได้แล้ว เฮ้ กัปตันฉันแค่ แค่อะไรกัน หากนี่เป็นสนามรบแกตายไปแล้วนะ ดูตรงคอนั่นสิ นี่ เอ๊ะ ให้ฉันลงแทนเองครับ ไม่ไม่ต้อง ฉันลงเอง จางเฟยและบูกุ้ยต่างก็มีความแข็งแกร่งเท่ากัน ดังนั้นฉันกลัวว่ามันจะเสียเวลาเปล่า ผู้อาวุโสขอความกรุณาด้วยนะครับ เริ่มกันเลย ชิว ตุ้ม ชุบ โอ้โห ผู้อาวุโสน่าทึ่งจริงๆเลย แม้ว่าความเร็วจะไม่เร็วเท่ากับวิญญาณชั่วร้ายรุ่นก่อน แต่ประสบการณ์ความสามารถในการต่อสู้มีมากมาย และเคล็ดลับวิชาทุกอย่างเองก็น่าแปลกใจ มันขัดขวางการเคลื่อนไหวของฉันในการหายใจที่สมบูรณ์ อีกครั้ง ชึบ หลบได้ เฮ้ อะไรกัน ไอ้นี่มันแข็งแกร่งมาก เทียบกับชื่อเสียงของกองกำลังแรกแห่งเลือดชั่วร้ายแล้ว มันยากมากที่จะต่อสู้กับทหารที่เพิ่งเข้ามาใหม่แค่ครึ่งเดือน แม้ว่าฉันจะเอาชนะเขาในที่สุด แต่ที่จริงแล้ว วิญญาณที่ชั่วร้ายในเลือดก็ยังพ่ายแพ้ ผู้อาวุโส ชุบ เฮ้อ ไม่ ไม่มีช่องว่างเลย นี่ นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ <coughs> กัปตันลั่ว กัปตันลั่วเขาฝึกแค่หนึ่งเดือนจริงๆเหรอเนี่ย คุณลั่ว คุณนี่อย่าบอกนะว่าคุณป้อนน้ำอมฤตให้หรือเปล่าเนี่ย ศาสตราจารย์ช้าง คุณแน่ใจเหรอว่าคุณไม่ได้ฉีดยานะ เออ ผมไม่เคยฉีดยานี้เลยนะ นี่คุณกำลังสงสัยอยู่งั้นเหรอ เป็น เป็น เป็นไปไม่ได้ เราซ้อมหนักทุกๆวัน ในทางกลับกัน เว่ยจือฉิง เขากินนอนดื่มเล่น เราอิจฉา ทำไมพวกเราถึงแพ้ คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าสิ่งที่น่ากลัวในฐานทหารคืออะไร ฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่งเกินไป หรือเขาอ่อนแอเกินไป ผ- ผมจริงๆแล้วน่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคุณน่ะไม่สามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้หากทำในแบบของคุณ เพื่อชัยชนะคุณนั้นต้องทอดทิ้งความรุ่งโรจน์ทั้งหมด ความทุกข์ทรมานและประสบการณ์ที่คุณสะสมมาตลอดชีวิตของคุณ จากนั้นเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเรียนรู้จากฝ่ายตรงข้ามจนกว่าคุณจะเอาชนะเขาได้ แน่นอนสำหรับคุณกองกำลังพิเศษที่น่าภาคภูมิใจ เหมือนกับการฆ่าตัวตายในระดับจิตใจ การอดทนนั้นยากกว่าการทำลายร่างกาย แต่คุณน่ะไม่มีทางเลือก ห-หัวหน้ารั่ว ฉันต้องบอกพวกคุณเลยนะว่านี่นะมันเป็นการแสดงที่ดีจริงๆ <laughs> แทนที่จะฝึกอบรม ทำไมคุณถึงทำเรื่องไร้สาระทั้งหมดนี่ล่ะ คุณจะไปพิสูจน์ใครล่ะ นี่คุณกำลังพูดถึงอะไรนะ หวังจัวไม่เป็นไร ถ้าคุณสามารถชี้แนะและเอาชนะเขาได้ คุณก็สามารถต่อสู้กับผู้สอนของเขาได้ โอ้ ได้เลย พี่หยาง คุณน่ะควรใจเย็นๆก่อนนะ แล้วเรามาคุยกันดีๆเถอะ นั่นนะไม่ใช่เพราะเรามาที่นี่ เพราะเรื่องการทำธุรกิจนั่นมันสำคัญกว่างั้นเหรอ จัดการเลย จือชิง ครับอาจารย์ เฮ้ ชักจะเหลืองแล้วนะ นี่นี่คุณลั่วไม่ฟังที่ผมพูดเลยงั้นเหรอ เข้ามาเลยหนุ่มน้อย ช่า ชุบชุบแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะแข็งแกร่งไม่เท่ากับเสือเลือดรุ่นก่อนก็ตาม แต่เขารู้วิธีการใช้กำลังมวย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราต้องเอาชนะเขาให้ได้ ไม่อย่างนั้นเราเองก็คงต้องโดนจัดการอย่างแน่นอน ชิว ฮะ ความสามารถของเขานี่ช่างสุดยอดมากจริงๆ จือชิง หยุดเล่นได้แล้วไม่งั้นจะตบหัวนะ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่หนึ่งในพวกเรา ดังนั้นไม่จำเป็นต้องออมมือ ครับหัวหน้า โอเค โอเค เฮ้อ แสดงว่ายังไม่ได้เอาจริงงั้นเหรอ คิดว่าจะดูถูกฉันคนนี้ได้หรือไงกัน ที่บอกว่ายังไม่ได้เอาจริงนั่นคงโกหกสินะ เอาเถอะไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะจัดการแกอยู่ดี
My hands steady, I feel ready.
เอาชาชุบเลือกมาข้างหลัง วันพัน ฮะ อะไรกัน มันไม่ใช่วันพัน แต่
Something finally turning,
ทุ่ม เฮือเฮือสวยเออเออเออ อย่างที่ผมพูด คุณน่ะไม่คู่ควรที่จะมาสู้กับหัวหน้าผู้สอนของผมหรอกนะครับ เฮ้ย เป็นแค่ตัวประกอบแท้ๆกล้าดีไงมาทำให้ฉันคนนี้ขายหน้า ไอเด็กเวรนี่ ไปตายเถอะไอเด็กเวรว้าสอยตูด ระวังข้างหลัง อ้าอ้า อ้าปล่อยแขนของฉันทำไมฉันถึงโดนโจมตีล่ะทำไมฉันถึงโจมตีเขาไม่ได้ นี่นะการแข่งมันยังไม่จบเลยนะ อ้า มือฉันมือมือ นี่กล้าดียังไงมาทำร้ายคนของฉันน่ะเชี่ยวอ้า ยายายาไอ้เหี้ยเสียงกูเห็บแล้ว พี่พี่หยางเอาเอามันออกไปจากฉันเอามันออกไปจากฉัน เออพวกเขาน่ะ สมควรที่จะโดนแบบนี้อยู่แล้วละ หัวหน้ารั่ว